ซาร่าแคนโรนัลโด ตูม แดงเดือดเตะไข่ จัดไปกองหน้าที่ทั้งโลกอิจฉาดักค่ะ สวัสดีครับพี่น้องแชมป์จัดไปผมแชมป์พีรพลวันนี้จัดเต็มฮะช็อตเด็ดแมนยูลิเวอร์พูลจากแดงเดือดสู่เตะไข่แดงจืด แต่เริ่มกันที่เลสเตอร์ซิตี้ก่อนครับเจอโจทย์ยากต้องบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับซึ่งถ้าผึ้งตัวนี้ต่อยชนะจิ้งจอกก็จะขึ้นสูงถึงที่ 5และพี่น้องครับนี่คือลูกยิงที่สวยที่สุดของ Premier League นัดที่ 9 จิ้งจอกสยามจัดไปสะใจ โดยกองกลางเบลเยียนยูริไทลิมันส์โอ้โหใส่โคตรมันครับคนนี้มีช็อตเด็ดในการยิงไกลนะครับ เกมเหลืออยู่ 18 นาทีเสมอกันที่ 1-1 ดูช็อตนี้ให้ดีครับเฮียนาโชไทลิมันส์จ่ายปังๆให้แพทสันดักคาใจดีเป็นบ้าแมดิสันครับจัดไปเป็นประตูชัยครับเลสเตอร์บุกชนะ 2-1 นะครับพุ่งมาอยู่ที่ 9 มีแต้มเท่ากับเอเวอร์ตันแล้วก็อาร์เซนอลครับดาก้านี่โอ้โหคนส่งหล่อกว่าคนยิงครับนี่คืออาวุธใหม่นะฮะ4 วันก่อนหน้านี้ กองหน้าตัวใหม่ของเราเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เหมาคนเดียว 4 ลูกพาทีมชนะรองแชมป์ลีกรัสเซียในบอลชิงแชมป์ยุโรปนะครับ เก่งใจกว้างแล้วก็โตกว่าวัยมากครับ อันนี้ผู้จัดการทีมเล่าให้ฟังนะครับว่าในช่วงที่ทีมเลสเตอร์มีการกักตัวเนี่ยทุกคนต้องอยู่บ้าน 10 วันทางสโมสรก็กลัวเขาเหงาก็เลยถามว่าเฮ้ยอยากได้อะไรไหม จะเอา TV ไหมจะเอาวิดีโอเกมไหมเด็กวัย 23 บอกขอหนังสือหลายๆเล่มอยากอ่านหาความรู้อยากศึกษาเมืองเลสเตอร์คุณภาพเวอร์เวอร์ เอาละครับ พี่น้องฮะ ไม่กี่ปีก่อนโรนัลโดเคยมองซาร่าแบบอะไรอ่ะผมเก่งกว่าคุณเยอะ ได้เวลาแก้แค้นหรือย้ำแค้นไปกันที่โรงละครแห่งความฝันครับ Battle of Salah vs Ronaldo คู่ใหญ่ใส่กันสะใจครับแค่ 3 นาทีแรกแมนยูชุดแดงใส่แรงๆโดยบรูโน่ แต่ one minute after ซาร่าโอ้โหควงสวยงาม ไหลให้เคต้ากองกลางสังหาร 1-0 ครับลิเวอร์พูลบุกขึ้นนำ และ 8 นาทีต่อมาทีมเยือนยัดจัดไปเข้าจุดนัดพบจบสกอร์ครับดิโอโก โชตา left wing เพื่อนร่วมชาติโรนัลโด 2-0 นะฮะก่อนจบครึ่งแรก 8 นาทีลิเวอร์ลำเลียงเกมรุกสุดเนียนตาเคต้าคืน favor ให้โมซาลา 3-0 ครับยิง 10 นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็เรารู้เลยว่าแมนยูเจ๊งแน่ฮะเพราะนักบอลที่เก๋าสุดคุมอารมณ์ไม่อยู่โรนัลโดชิปไม่เข้าชิปหายตามมาทันทีอารมณ์มันค้างอารมณ์มันค้างไปเตะจื้อคู่แข่งครับโอ้ดูภาพช้าถ้าไม่มีบอลขวางนี่ไข่เน้นๆนะฮะ โชคดีมากรอดใบแดงโดนแค่เหลืองถ้าไม่โดนบอลแต่ไปโดนไข่ โดนไล่ออกไปแน่ครับนี่แหละฮะผู้ปรึกษาที่ห่วยแตกที่สุดคืออารมณ์เมื่อคุณเล่นด้วย emotion ลบๆไม่มีทางรบชนะซาลานี่ครับเน้นทิศทางมากกว่าอารมณ์ความรุนแรง 4-0 นี่แค่ครึ่งแรกนะ แล้วเปิดครึ่งหลัง 4 นาทีครับโมซาลาประกาศว่าคู่คือนักบอลเบอร์หนึ่งของอังกฤษ 5-0 ครับเหมา 3 เป็นแฮตทริกเลยนะครับ 9 นัดซัดไป 10 นำโด่งเป็นดาวยิงสูงสุดบอลอังกฤษโรนัลโดพยายามกู้หน้าแต่ ล้ำหน้า และอนาคตของปอล ป็อกบ้า กับแมนยูดับสนิทครับอยากได้ค่าเหนื่อยเยอะทีมตามอยู่เยอะแต่เล่นแบบไม่คิดเยอะไม่แคร์ใครเปิดปุ่มใส่คู่แข่งทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพโดนไล่ออกใบแดงครับทีมตามอยู่ 5แต่กลับทำให้ทีมตัวเองลำบากโอ้โหทั้งที่เหลือเวลาแข่งมากกว่า 30 นาทีผมเดาว่าไม่มีการต่อสัญญาแน่นอนเพราะว่าชอบทำตัวเหมือนซุปตานะฮะแต่เล่นเหมือนคนไร้วินัยนี่คือสิ่งที่กูรูพูดครับทั้งสองทีมมีผู้เล่นที่ดังเหมือนกันนะฮะและจริงๆเนี่ยฝั่งแมนยูเนี่ยนักเตะก็ดังกว่าค่าเหนื่อยก็สูงกว่าแต่เล่นแบบไม่มีวินัยไร้ระบบตัวใครตัวมัน ในขณะเดียวกันเนี่ยลิเวอร์พูลแม้จะนำแค่ไหนดูการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะตอนไม่มีบอลเนี่ยเวลาต้องป้องกันเขาเคลื่อนที่กันอย่างมีระบบมีระเบียบฉะนั้นลิเวอร์พูลสอนพวกเราทุกคนครับว่า คนธรรมดาสามารถที่จะใส่เสื้อและสร้างบ้านสวยกว่าคนรวยที่ยิ่งใหญ่และดังได้แมนยูเนี่ย อาจจะเหมือนกับคนรวยที่มีตังแต่ไร้ระเบียบวินัยจะซื้อเสื้อแพงแค่ไหนก็ได้ซื้อโดก็ได้ซื้อเดอะแฮก็ได้ซื้อแม็กไกวร์ก็ได้ซื้อป๊อกบาก็ได้แต่ เหมือนหุ่นไม่ดีอ่ะเก็บเสื้อเหมือนขยะก็ไร้ค่าแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ดูแลตัวเองดีเมื่อตัวเองหุ่นดีเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าแพงเวอร์ก็ดูดีได้ ถ้าเปรียบเป็นบ้านแมนยูเป็นบ้านที่ใหญ่แต่รกไร้ระเบียบตัวใครตัวมันลิเวอร์เป็นบ้านที่เล็กกว่า แต่เนียบกว่า ดังนั้นพี่น้องครับความดังหรือความรวยก็ไม่อาจสู้วินัยกับระเบียบลิเวอร์พูลบุกมาชนะ 5-0 ครับสุดท้ายลิเวอร์ขึ้นมาที่ 2 แล้วนะครับไล่เชลซีอยู่ 1 แต้มและฤดูนี้มีแค่ 3 ทีมครับที่ลุ้นพีรพลเชลลิเวอร์พูลแมนซิตี้ส่วนเลสเตอร์แมนยูสเปอร์อาร์เซนอลลุ้นที่ 4 กันเท่านั้น และพฤหัสนี้เจอกันช่อง 36 แชมป์จะเลิก จัดไป วันนี้ผมมีข่าวร้าย ให้คุณผู้ชมทุกคนครับ ว่าตอนนี้ในบ้านของคุณผู้ชมทุกคนนั้นมีศัตรู แอบแฝงตัวอยู่ในนั้น ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนักกีฬาในวันนี้จะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตายมากขึ้น พฤหัสนี้ 5:45 ช่อง 36